สวัสดีค่ะ YuRiUkuri นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทุกคนได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ โดยในผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ฮิตฮอตมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกและดีนะคะ แล้วก็ฮิตมากๆจนยูริรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องนำมารีวิวบ้างแล้วแหละเนาะนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือเจ้านี่เลยVictoria Sweden Egg Pack นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ หรือว่าที่รู้จักกันนะคะ ก็คือชื่อว่าสบู่ไข่ขาวจากประเทศสวีเดนนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เขาก็เลียนแบบวิธีการพอกหน้าด้วยไข่ขาวนั่นเองนะคะ โดยจะมีคุณสมบัติในการช่วยขจัดสิวเสี้ยน สิวอุดตันนะคะ แล้วก็รูขุมขนให้ดูเล็กลงนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดความมัน แล้วก็ยังยกกระชับผิวอีกด้วยจ้ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เด็ดมากๆเลยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันจะดีเลิศขนาดไหนนะคะ อย่างนั้นเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ปิง
โดยเจ้าสบู่ไข่ขาววันนี้นะคะเขาจะมีจุดเด่นตรงที่เขามีส่วนประกอบสำคัญก็คือโปรตีนไข่ขาวที่สกัดจากไก่ที่เลี้ยงในประเทศสวีเดนเท่านั้นเลยนะคะ โดยจะช่วยขจัดสิ่งอุดตันในรูขุมขนของเรานะคะ และก็ช่วยยกกระชับผิวพร้อมทั้งยังช่วยลดการเกิดสิวอุดตันและก็สิวเสี้ยนอีกด้วยค่ะ และยังมีน้ำกุหลาบหรือว่า Rose Water นะคะ ที่รวมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระรวมทั้งวิตามินแร่ธาตุที่สำคัญต่อการซ่อมแซมผิวค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือลาโนลินนะคะ ก็คือเป็นสารสกัดที่ได้จากน้ำมันหล่อเลี้ยงขนแกะนะคะ โดยจะช่วยคงน้ำหล่อเลี้ยงให้แก่ผิวนะคะพร้อมปรับสภาพให้ผิวเนียนนุ่ม และมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวไม่แห้งกร้านหลังจากที่ใช้ค่ะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ ก็เหมือนสบู่ล้างหน้าทั่วๆไปเลยค่ะ เพียงถูให้เกิดฟองนะคะ แล้วก็นำมาทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แล้วก็ล้างน้ำออกตามปกติเลยค่ะ แต่เมื่อถ้าเราต้องการใช้มาเป็นมาร์คพอกหน้านะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงถูให้เกิดฟองเยอะๆก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ฟองนี้ละค่ะนำมาพอกหน้าให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ โดยเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะทิ้งไว้ 1-3 นาทีค่ะ แต่ถ้าใครผิวมันนะคะ แนะนำว่าทิ้งไว้ถึง 5 นาทีเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ล้างน้ำออกตามปกติเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกับวิธีการพอกหน้าละค่ะ
ค่ะก็สำหรับยูริแล้วนะคะ ก็ถือว่าชอบมากเลยคือตอนแรกขอสารภาพก่อนนะว่าแบบมีหลายๆคนรอบตัวเนี่ยใช้เจ้าสบู่ไข่ขาวตัวนี้เยอะมากนะคะแล้วก็บอกกันมาว่าเฮ้ยมันดีมากเธอลองสิมันดีมากเธอลองสิแล้วก็แบบก็เขาฮิตก็ให้ปล่อยเขาฮิตไปก็ไม่ได้อยากจะลองอะไรเงี้ยนะคะพอได้มาลองกับตัวจริงๆนะคะ รู้สึกแบบเชื่อแล้วว่ามันดีจริงๆเพราะว่าอย่างแรกนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่าล้างหน้าได้สะอาดมากเอียดแบบเอียดเลยแต่ว่าไม่รู้สึกว่าหน้าแห้งตึงคือยูริอะถ้าใครติดตามจะรู้ว่ายูริเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคือจะบอกทุกคลิปว่าเป็นคนผิวแห้ง ทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องหน้าแห้งหน้าลอกหน้าตึง พอใช้พวกสบู่ที่ลดความมันเนี่ยน่าจะแห้งทันที แต่ว่าตัวนี้ไม่เลย คือใช้ปุ๊บเนี่ยหน้าสะอาดเอียดแล้วก็คือไม่มีการแบบแห้งตึงหน้าแบบรู้สึกว่าแบบไม่ตึงอ่ะรู้สึกไม่ตึงหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จนะคะ แล้วก็ช่วงไหนที่เป็นสิวแบบสิวผดแบบผดเยอะๆแบบเหมือนแบบแพ้อากาศมาหรือโดนฝุ่นเยอะช่วงนั้น หรือว่าแบบล้างหน้าไม่สะอาดอ่ะยูริจะชอบเป็นสิวแบบบริเวณคางกับหน้าผากเยอะนะคะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยพอกวันเว้นวัน อันนี้คือเล่าประสบการณ์ตรงนะ <laughs> พอกวันเว้นวันติดต่อกันประมาณไม่เกิน1อาทิตย์สิวยุบแบบยุบลงเยอะมากจนแบบเฮ้ยสิวยุบอะโดยใช้แค่อันเนี้ยคือแบบเราลอง test จริงๆว่าแบบเราใช้แค่ตัวเนี้ยแล้วก็คือลองพอกวันเว้นวันคือไม่กล้าพอกทุกวันเพราะเป็นคนหน้าแห้งไงก็คือกลัวต่อให้แบบว่ามันไม่แห้งตึงก็ตามแต่ก็คือแบบกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะคะก็คือแบบมัน work จริงๆอ๋อแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะซึ่งก้อนใหญ่เนี่ยอันนี้นะคะก้อนใหญ่50กรัมนะคะก้อนประมาณนี้ดูหน้าเทียบกันหน้านะคะก้อนประมาณนี้นะคะราคา330บาทก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะแต่ที่ Amazing กว่าก้อนเล็กถูกมากเธอนี่นะคะก้อนเล็กนะคะอันเล็กน่ารักเท่านี้ มันก็ไม่ต่างกันมากนะอย่าเทียบไซส์อันเล็กกับอันใหญ่ก่อนอันนี้กล่องให้ดูกล่องนี่กล่องใหญ่นี่กล่องเล็กนะคะ นะคะส่วนอันนี้ก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนมากนี่ก้อนใหญ่นี่ก้อนเล็กเห็นไหมก็ไม่เล็กมากนะคะก้อนเล็ก15กรัมนะคะราคา69บาทเท่านั้นเองนะเธอ69บาทถือว่าถูกมากนะคะก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่ามันสามารถถูได้หลายครั้งมากก้อนเล็กเนี่ยยูริใช้แบบ ถ้าใช้ทุกวันนะก็ประมาณสัก3อาทิตย์2อาทิตย์ได้อะก็คือแบบกว่าจะหมดก็คือนานค่อนข้างจะนานเลยก็คือสามารถใช้ได้คุ้มแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกและดีนะก็เป็นว่าตอนนี้นะคะถ้าใครสนใจอยากไปลองหามาใช้นะคะก็มีวางจำหน่ายแบบเยอะแยะมากมายหลายที่มากๆไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะบาบาบาคือเยอะมากนะคะเอาเป็นว่ายูริจะแปะรายละเอียดสำหรับสถานที่จำหน่ายทั้งหมดให้ข้างล่างคลิป YouTube แล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ามีขายที่ไหนบ้างก็สามารถเลื่อนลงไปดูข้างล่างคลิป YouTube ได้เลยเดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดทุกอย่างให้นะคะก็เอาเป็นว่าครั้งนี้เอาสิ่งดีๆมาแนะนำกันแล้วนะคะไว้จะเอาอะไรมาแนะนำแบบนี้กันอีกนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอดูรีวิวถัดๆไปแล้วกันนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ